ดิฉันนะคะ เป็นผู้แทน
ขอ กราบ นมัสการพระเดช ครับ แล้วก็ ถ้าเทียบกับแน่แน่นแฟ้นนะครับไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นเทศบาลมีอะไร นะครับตรงนี้เนาะก็ขอ
ได้มาเข้าบริหารเทศบาลนครพิษณุโลกวันนี้ที่ได้มา นมัสการพระคุณเจ้านะคะ
ญาตินะครับมา พาทีมงานนะครับเป็นทีมผู้บริหารนะครับรองนายกทั้งสี่ท่านเลขาที่ปรึกษานะครับรวมถึง ทางสทนะครับแล้วก็ข้าราชการของเทศบาลพิษณุโลกนะครับมากราบขอพรท่านนะครับในการทำงานเพื่อเป็น เป็นพรแล้วก็เป็นแรงใจในการทำงานของพวกเราด้วยนะครับและที่ขอขออนุญาตทางวัดนะครับในการการที่จะบอกว่าบางช่วงเวลาเพื่อซ่อมแซมให้กลับมาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้งานและมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับในงานประเพณี เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งครั้งนี้ด้วยความตั้งใจจริงนะครับอยากจะจัดงานให้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ที่นี่เป็นวัดที่ใหญ่ แล้วก็สวยงามมีหลวงพ่อเอกราชนะครับแล้วก็ เป็นเป็นลำน้ำที่เขาบอกว่าเป็นการจัดแข่งเรือที่สูงที่สุดเราจะมีจากสะพานวังจันทร์ไปสู่สะพานนเรศวรและเป็นลำที่ตรงที่สำคัญเป็นการพายเรือผ่าน วิหารหลวงพ่อด้วยนะครับเราจะใหญ่ของเด็กนะครับมาวันนี้หลายภาคส่วนนะครับได้ไปติดต่อขอความกรุณาของท่านแล้วนะครับในการจัดงานนะครับเทศบาลนครนายกไม่เยอะครับมีแค่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับเรื่องในงานในการจัดนะครับอาจจะไม่ลง นะครับขอบคุณนะครับหลวงพ่อกราบนมัสการครับ
อาตมา ในนามคณะสงฆ์ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ขออนุโมทนาชื่นชมยินดี กับคุณสิริชิน หาญพิทักษ์พงศ์ ที่ท่านได้รับเลือกได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรี นครพิษณุโลก ตรงอย่างมาก ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก มีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา มาแต่เยาว์วัย และทราบดีว่า พระพุทธศาสนานั้น เป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร เคยปฏิบัติงานมาก่อนแล้ว จึงเชื่อมั่นว่า จะสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ ให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง เป็นทุนอยู่แล้ว ดี กับคุณสิริชินหาญพิทักษ์พงศ์สิริชินหาญพิทักษ์พงศ์ นายกเทศมนตรีนครที่งดงามตามที่ปรารถนา จงทุกประการเทอญ และท่านนายกมี
ค่ะ นี่นะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม นะคะหนึ่ง